สวัสดีค่ะ มากกี้คณิริน ภูมิพักษ์ ประจวบคีรีคีรีขันธ์ กี้เป็น ผู้บริหารนะคะ แล้วก็เป็นเจ้าของธุรกิจด้วย เป็นเจ้าของเพจ มาร์กี้ BeautyGuru คอนเทนต์ศัลยกรรมที่ทำให้คุณสวยปังไม่พังแน่นอนค่ะ แล้วก็ปัจจุบันนะคะทำงานให้กับโรงพยาบาลและก็คลินิกทั่วประเทศเลยนะคะ ปีนี้สปอนเซอร์เยอะเข้าได้นะคะ
เออ
กี้เป็นคนที่ คิดว่าตัวเองไม่เก่งเลย แต่ ปีนี้แคมเปญเยอะมากทำให้เรารู้ว่ากี้มีความสามารถมาก อย่างเช่นลำกี้ไปฝึกสามครั้งนะ ถึงจะได้ตอนแรกคิดว่าทำไม่ได้แน่นอน ปีนี้กี้เต็มที่ยังไงเชียร์กี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
และสามภาพสำหรับประจวบคีรีขันธ์น้องกี้นะคะ ทหารป้าจี้และไก่แจ้
เออกี้เป็นคนที่ บ้าผู้ชายมากเลยนะคะเอาจริงๆชอบทหารมาก แต่ป้าจี้ก็คงแพ้ไม่แพ้กันน่าจะบ้าผู้ชายเหมือนกัน ก็เลยพาไปพาไปดูไก่แจ้นะคะ
อ่านี่คือคำตอบในฐานะที่คุณป้าจี้คือบุคคลในเหตุการณ์และคุณเป็นสาวงามจากประจวบคีรีขันธ์ยังไงบ้างฮะ
อยากให้ ลองว่าเสียงไก่ขันมันร้องยังไงอะคะ
ไก่แจ้ใช่ไหม
เอ้ยไก่แจ้มันขันยังไงอะ
อ่ะมากกี้อ่ะ
เอาเป็นไก่ผู้ชายหรือไก่ผู้หญิงดีคะ
เออ
ไก่ I L G B T Q บวกบวก
ได้เลยค่ะ
แต่จริงๆพอน้องกี้ขันปุ๊บป้าจี้ต้องขานรับนะ
ได้เท่านี้หรอเสียงได้เท่านี้หรอคะขอเสียงอีก
พอ พอดีเอออยู่ใกล้ผู้ชายอะค่ะ แล้วก็โสดด้วยตอนเนี้ยก็เลย
อันนี้บอกเควินใช่ไหมลูก
นอก ใช่ค่ะ
บอกเควินหรือแพรรี่คะ
เห็นไหม
นอกจากนอกจากมาประกวดนางงามนะคะ ก็มาหาผู้ชายด้วยค่ะ
เออ
พี่กี้ค่ะพี่
มัก
เชิญคุณหมวย
พี่กี้ค่ะพี่กี้เป็น beauty consult นะคะติดตามเพจพี่กี้อยู่นะคะ
ค่ะ
คืออยากถามอะค่ะคำว่า คิดยังไงกับคำว่าสวยศัลยกรรมค่ะ
สวยศัลยกรรมดีกว่าอาถรรพ์แบบธรรมชาติค่ะ อยากถามกลับนะคะ พี่หมวยชอบทำศัลยกรรมไหมคะ เราทำศัลยกรรมหรือเปล่าเอ่ย
เออ
อ๋อน้องหมวยทำตั้งแต่หัวจรดเท้าค่ะพี่กี้
แล้วพี่หมวยรู้สึกยังไงบ้างคะที่ทำศัลยกรรม
เออ
ฉันถามเธอ
เป็นผู้เข้าประกวดที่ต่อปากต่อคำได้เลิศเลยทีเดียว
พี่หมวยอะเขาไม่ทำศัลยกรรมอะเขาไม่ทำ
ดี
ใครทำอ่ะ
ดีมากเลยนะคะจะบอ
หมอทำ
เออ
กว่าผู้ชายทำบ้างเถอะบางทีแบบว่า ไม่สวยแล้วยังมาเออมั่นหน้าใส่เราอีก
หมายถึงใคร
หมายถึงว่าผู้ชายบางคนน่ะไม่หล่อ
ผู้ชาย
อ๋อผู้ชาย
น่าจะทำศัลยกรรมเหมือนกันนะคะ
อ๋อ
แต่ว่ามันหน้าใส่เราเนาะ
แต่มามั่นหน้าใส่
อ่ะเห็นพี่กี้บอกว่าพี่กี้แบบหุยแบบไม่มั่นใจเลยทำศัลยกรรมมาแบบเยอะมากๆเลยแก้แบบหลายรอบมากอะไรอย่างเงี้ย
อือหือ
อืม เราจะยังยืนหยัดไหมกับคำว่า สวยศัลยกรรมค่ะ
เออคิดว่าตอนเนี้ยพอแล้วเพราะว่า สวยแล้วก็มีความมั่นใจจากภายใน เพราะว่า ถ้าเราไม่มีความมั่นใจจากภายในเลยอะเราก็ไม่สามารถชนะแล้วก็ทำอะไรได้แล้วมันก็ส่งผลถึงความมั่นใจภายนอกค่ะ
มีใครต้องการถามไหมคะ
ขอแถมหน่อยขอแถมหน่อย
ค่ะ
เห็นบอกว่าไปเรียนมาสามวัน เรียนรำมาสามวันใช่ไหมคะอ่ะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยววันนี้โชว์รำให้ดูหน่อยละกัน
ได้ค่ะ
เป็นลำอะไรคะ
เออ
เซิงรำช้าเพลงช้าเพลงเร็ว
เอาลำคนเดียวก่อนละกันนะคะพอดี
ลำคนเดียวเป็นการลำเพื่อรักษานะคะ
เดี๋ยวความลับจะหลุดว่า <laughs> เราไปฝึกอะไรมานะคะ
<laughs> อ๋อมันจะไปอยู่ในรอบ talent เหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อ มันจะมีรอบ talent ด้วยไง spoil เล็กๆก็ได้เอา เดี๋ยวจะมีอี
อ่าได้ค่ะ
พีหนึ่ง
ดูแล้วจะได้ต้องติดตามต่อ
แต่ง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  แต่ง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 ตะละแลง
เออ
แต่ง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 แต่แต่ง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 เป็นระบำยั่วยวนนะคะเนี่ยแต่งแต่
อันนี้เป็นลำโชว์ใช่ไหม
แต่ ไม่รู้